คนถามพี่ร้องเพราะจังอายุเท่าไหร่ยี่สิบแปดเพื่อนถามใช่เหรอ
เสียงดังจัง สวัสดีค่ะ เอ้ย ฉันจะไปอยู่ตรงไหนดีอ่ะ ให้พวกเธอเห็น เพราะฉันต้องถืออันนี้ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันไปเตือนหรือยัง แชร์ให้ยกกี้ก่อน สวัสดีค่ะ มีคนคิดถึงเรา มีคนคิดถึงเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนคิดถึงเราดีใจจังเลย เข้ามาแล้ว คลิปแรกของปี มาออกกำลังกายวันแรกของปีนะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้แบบไลฟ์สดหลายรอบเผื่อใครแบบไม่ได้เจอนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นปีด้วยสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ จิตใจที่เข้มแข็ง พลังเต็มเปี่ยมนะจ๊ะ พร้อมชน ชนแม่ง ชนทุกอย่าง <laughs> ขอให้รวยทุกคน แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ ร่ำๆรวยๆนะจ๊ะ วันนี้ก็จริงๆก็ปีใหม่ก็กินเยอะนะ แล้วก็เที่ยวเยอะด้วยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็คือกินบุฟเฟ่นะจ๊ะ แล้วก็กินของอร่อย ดื่มเครื่องดื่มบ้างวันละขวดนะคะ แบบขวดเล็กๆเนาะ สามสิบกว่าบาทอะไรแบบนี้อยู่บ้านนะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละ กินแต่ของอร่อย กิน เค เอฟ ซี บ้าง ไปกินบุฟเฟ่บ้าง แล้วก็ไปค้นพบบุฟเฟ่ร้านใหม่เธอ อยู่ อยู่ที่ออกกำลังกายถูกไหม <laughs> ฉันจะออกกำลัง เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะเนี่ย เพิ่งออกกำลังกายเสร็จแต่ชวนทุกคนคุยเรื่องของกิน ไปกิน ลักกี้สุกี้มาเธอปลื้มปิ่มมาก อร่อยมาก ของทอดก็ทอดดี แล้วเธอคิดดูแล้วกันแบบฉันฉลองสิ้นปีโดยการกินลักกี้สุกี้สองรอบ คิดเอาแล้วกัน เออ ในราคาแบบรวม รวมแบบว่ารวมทุกอย่างแล้ว รวมเขาเรียกอะไร รวมแวตรวมอะไรเนาะ ภาษีอะไรอย่างงี้เนาะ แบบก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทอะทุกคน ไปกินสามคนไม่ถึงพันอะ แปดร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ตก ตก ตกประมาณเท่าไหร่อะ สองร้อยเท่าไหร่อะ ทุกคนช่วยคิดดิ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ก้อยสวยมากๆขอบคุณมากๆเลย แล้วก็มีคนมาสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณของรางวัลด้วยนะ สวยน่ารักขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เริ่มต้นคลิปนี้แหละแบบว่าทุกทีก็จะยืดขายืดอะไรแต่ฉันดูแล้วอารมณ์แบบว่าอีกไม่กี่นาทียิมจะปิดแล้วไง ฉันก็เลยว่ามาเมาส์กับเธอแป๊บนึงก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนมาทวงไลฟ์ฉันแล้วนะจ๊ะ ยกกี้บอกให้ไลฟ์สดด้วย บอกว่าคิดถึงอะไรพะเนี่ยก็เลยไลฟ์สดนะคะ จะมีอารมณ์ไหนออกกำลังกายอะแม่ของกินจำ <laughs> ไปกินก่อน กินก่อนออกทีหลัง <laughs> เธอถ้าเธออยู่ใกล้บ้านฉัน ถ้าเพื่อนๆแบบอยู่ใกล้ๆบ้านฉัน แล้วแบบว่าอยู่อยู่บ้านแค่กันฉันชวนมาออกกำลังกายหมดเลย เป้าหมายแรกเราต้องมีแรงบันดาลใจก่อนเธอ อยู่ดีๆเธอแบบอยากลุกมาสวย อยากมาดูผู้ชายที่ยิมอะไรเป้าหมายเธอต้องชัดเจนนะ เข้าใจไหมอ่าพาตัวเองมาอยู่ในแวดล้อมที่แบบโอเคโอเค เธอสวยอ่ะเธออย่าย่อฉันปะนั้นเลยฉันบ้าย่อนะ ก็ต้องขอบคุณฟิลเตอร์ด้วยบางทีคือ ปีนี้ก็สามรอบแล้วล่ะเธอเขาสามสิบหกแล้วปีมาเซ้งเธอจ้าคือคือหน้าถ้าไม่มีตอนแบบไม่มีฟิลเตอร์ก็ตามวัยอ่ะนะเธอ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีเจอานนท์เจอานนท์เมคอัพสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะฮัลโหลไม่ได้พบกันเลย miss you miss you กดไลค์กันอยู่ คิดถึงนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ miss you นะจ๊ะ นี่คือเจอานนท์คือเป็นช่างเมคอัพนะคะ ศิลปินแบบว่าชื่อดังหลายๆคน ถ้าใครแบบว่ามีงานรับปริญญา มีงานแต่ง มีงานเลี้ยงอะไรแบบเรียกใช้ได้เลยนะคะ แต่งหน้าให้กล้วยแบบสวยๆ เวลาออกงาน เวลาถ่าย เอ็ม วี อะไรพวกนี้ค่ะว้ายสวัสดีพี่น้องจากสปปลาวเด้อจ้า สวัสดีแป๊ม แปมทุกคนจ๋าใครที่ดูไลฟ์สดตอนนี้คือฉันฉัน <laughs> ฉันกระชากอารมณ์แป๊บนึงจ้ะฉันกระชากอารมณ์ไว้สวัสดีคุณจิโรดด้วยค่ะดูค่ะเขากำลังดูไลฟ์สดฉันอยู่แล้วก็เขากดหัวใจให้ฉันรัวๆไม่แสดงละครเลยเหรอหวังนี้น้องกล้วย คือก็ไม่ได้รับงานละครเลย แต่ถ้าปีนี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะอยากกลับไปเล่นละครแล้วขอบคุณพี่โบลิ่งนะคะที่ถามถึงนะคะ ขอบคุณมากๆ ปีที่แล้วมีติดต่อมา แต่ว่ากล้วยไม่ได้รับนะคะ ก็ก็คิดว่าถ้าปีนี้เดี๋ยวเอาใหม่ละถ้ามีละครแบบบทที่เราแบบอยากเล่นก็จะรับนะคะ ขอบคุณมากๆ ปีนี้คือจะปฏิวัติตัวเองใหม่หมดเลยนะคะ ดูสิ เปลี่ยนทรงผมใหม่ แล้วก็ปีที่แล้วคืออย่างน้อยออกกำลังกายตรงตามเป้านะ เพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักก็คือสมใจ เธอฉันฉันลืมฉันลืมมัวแต่คุยเรื่องออกกำลังกาย เธอจ๋าพรุ่งนี้จ้ะฉันจะบุกเดี่ยวอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ฉันติดใจการใช้ชีวิตที่แบบเดิมๆที่เคยเป็น
เลียวยิมสุขาภิบาลห้าสวัสดีค่ะขณะนี้ถึงเวลาเปิดทำการของยิม
<coughs> ยิ้มไล่กูแล้วเธอจ๋า เวลาปิดทำการของยิม
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการของยิม
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการ
และอย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนออกจากยิมด้วยนะคะ
อ่ะฉันฉันจะเล่าก่อนแปมไหนๆเธออยู่ด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้ฉันจะไปไหว้พระแก้วมรกตที่วัดพระแก้วแล้วก็จะไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองแล้วก็จะไปไหว้คิดว่านะถ้าแบบว่ากำลังทรัพย์พอหรือเดินไหวฉันก็จะไปไหว้พระแม่ธรณีด้วยคิดว่าอย่างนี้แล้วก็ใจอยากไปวัดแขกไปไหว้พระแม่อุมาด้วยใช่ไหมแต่ว่ากำลังทรัพย์แบบต้องดูก่อนเพราะทุกครั้งที่ฉันออกจากบ้านใช่ไหมนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยจากบ้านไปในเมืองเนี่ย ก็หกสิบกว่าบาทตีไว้ว่าเจ็ดสิบอะไปกลับร้อยสี่สิบนั่งวินขาไปขากลับเนาะหลายต่อสี่สิบแปดสิบคือมันก็สองสามร้อยแล้วอะเธอนี่คือยังไม่ได้แบบซื้อธูปบูชาเทียนแบบถวายดอกไม้พระเธอนึกออกไหมแล้วบางที่แบบว่าไม่ใช่ยี่สิบแล้วแหละเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบเซตละหกสิบแปดสิบอะไรอย่างงี้อืมแต่ว่าก็งบมีจำกัดอยู่ สวัสดีน้องอายจ้าสวัสดีปีใหม่เด้อเอาบุญมาฝากด้วยใช่เนี่ยที่จะมาบอกก็คือเห็นแปมเห็นน้องอายเห็นทุกคนที่แบบเข้ามาดูในไลฟ์สด ฉันเอาบุญมาฝากเดี๋ยวตอนเช้าฉันไปไหว้พระลาวต้นปีให้มีแต่สิ่งดีๆให้มีมงคลไงเออให้มีพลังใจไว้ก่อนพร้อมชนชนแม่งเลยนะอุปสรรคชนแม่งเลยให้กระเด็นกระดอนไปเลยนะเออตังปีนี้ต้องได้ตังค์ใครไม่มีผัวต้องได้ผัวใครไม่มีเมียต้องได้เมีย ใครไม่มีตังค์ต้องได้ตังค์ปีนี้นะอืมกูปีนี้ยังไม่ซื้อเลขเลยขอให้ฉันถูกเลขนะทุกคนแล้วก็ใครที่แบบ แบบมีงานหุ้ยคนเยอะจังดีใจใช่ถ้าพวกเธอ สวัสดีค่ะ ถ้าต่อเช้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องน้องที่ยิ้มน่ารักเธอ แล้วถ้าต่อแล้วถ้าเธอรวยแบบมากๆถูกหวยรางวัลนะเธอดูไลฟ์สดฉันแล้วใช่ไหมฉันขอให้ทุกคนรวยรวยรวยแล้วถ้าเธอรวยเธอก็จ้างฉันไปเล่นคอนเสิร์ตนะเออเดี๋ยวฉันฉันให้ราคาพิเศษเลยเออราคาฉันอาจจะแรงนิดนึงเพราะเพลงเพลงฮิตฉันเยอะ เธอนึกออกไหม แต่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 ถ้าเธอมีงบเท่านี้เธอโทรมาคุยเดี๋ยวฉันจะลดให้เออฉันร้องเพลงสองเพลงก็ได้เออไปเป็นสีสัน entertain เลยนึกออกไหมขอให้งานเข้าปังๆขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกเธอฉันหยิบกุญแจรถแป๊บนึงไม่ไม่ใช่ฉันอีขับรถเองหรอกนะของเพื่อนเขา แป๊บนึงจ้า เออกดรีโมทก่อนไม่มีรถเป็นของตัวเองต้องมีรถนะใครดูไลฟ์สดไม่มีรถเป็นของตัวเองต้องได้รถนะปีนี้เออกูกดก่อนกดกดเออ รถเพื่อนเขานะเธอไม่ใช่รถฉัน เย็ดแม่ม <laughs> เปรตจังกูคือตอนนี้กูยืมสปอตไลท์ตรงนี้ก่อนเธอรู้ไหมสปอตไลท์ตรงนี้มันมีเวลาเดี๋ยวถ้าฉันโมโมโมไปสักแป๊บพอห้าทุ่มเนี่ยเดี๋ยวไฟตรงนี้ดับเลยนะ ถ้าไฟตรงนี้ดับกูจบไลฟ์เลยนะโอเคปะ เออวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยมีแต่คนแปลกๆแบบหน้าใหม่ๆเยอะเลยนะขอบคุณพลังดีๆเรามาเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะใครที่ชอบของแปลกคือเธอกดติดตามฉันเลยฉันก็พยายามจะไลฟ์สดอยู่บ่อยๆนะจ๊ะเธอจ๋า
เฮ้ยเอาตะกร้าเข้ามาทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาจะปิดแล้ว
Why I'm so sorry เธอฉันเอาตะกร้ายิ้มออกมาด้วยฉันขอโทษ ฉันไม่คืนก่อน sorry ฉันขอโทษนะ ฉันมัวแต่เล่นเยอะเกินไปฉันเอาตะกร้ากลับบ้านแล้วฉันขอโทษ sorry สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกคนค่ะ เธอขโมยของยิมเห็นไหมเดี๋ยวจะโดนปรับแล้วนะ <laughs> ฉันจะฉันก็ลืมไง ฉันไม่รู้ฉันก็มัวแต่โม้ใช่ไหมจนพี่ไอบอกว่าเอาตะกร้าเข้ามาทำไม <laughs> เธออยู่กับฉันเดี๋ยวเธอก็ชิน เพราะฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้แหละ มันแก้กันไม่ได้ความอ้องคือ นี่คือก็พยายามจะหาสารอาหารบำรุงสมองแล้ว แต่ว่ามันได้แค่นี้นะ
เคยฟังเพลงนี้ไหมประหลัดคุยกับกิ๊ก
ประหลัดคุยกับกิ๊กร้องยังไง
อ่ะประหลัดคุยกับกิ๊ก
เอาประหลัดคุยกับกิ๊ก
ประหลัดคุยกับนักเลงประหลัดไปเที่ยวที่วัดไม่ต้องไปกับใครหรอก
เอาประหลัดคุยกับ <laughs> เธอ เธอต้องมาร้องใกล้ๆประหลัดคุยกับกิ๊กว่ะพี่พี่ไอว่ะเพลงอะไรไม่รู้น้องอายฉันงงมาก
ประหลัดคุยกับกิ๊ก
เธอเดี๋ยวมีเวลานะตรงนี้เดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวสปอตไลท์หมดแล้วนะ วันนี้ฉันเปิดรถได้วันนี้ยุงไม่เยอะอ่า <laughs> หนูหนูชินนานแล้วชินแล้วเหรอ พี่ตอนแรกพี่อ่านหนูเขินแทนถ้าเขินแทนนี่ก็อายเหมือนกันนะ <laughs> พี่ก็เขินเหมือนกันแต่พี่ต้องตีมึนนะคะ โอ๊ยฉันดีใจเธอกรุงเทพกลางคืนอากาศเย็นกลางวันก็อยากให้อากาศเย็นแบบนี้เนาะแต่กลางวันบางทีมันร้อนเนาะ อิจฉาคนทางชัยภูมิอิจฉาคนทางสปป.ลาวเนาะ ทั้งพุ่นคือสิหนาวแท้แบบหนาวหนาวหนาวอีหลีอยู่บนดงบนดอยอยู่ท่ามกลางภูเขานึกออกไหม แล้วก็ที่ใต้ฉันโทรไปหาพ่อแม่ฉันแล้วคือตอนนี้ก็ฝนไม่ตกแล้วนะฝนหยุดตกแต่ฉันมีความรู้สึกว่าปีนี้อากาศจะรวนเว้ยหน้าร้อนมันจะมาเร็วอืมจริงๆฉันอยากจะยืดแขนยืดร่างกายอะไรวันนี้เธอแต่ยมมากวันนี้เป็นวันแรกที่ฉันมาออกกำลังกาย ห่างหายไปกี่สัปดาห์เธอฉันมัวแต่กิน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 จ้ะ ฉันมัวแต่กินแล้วเนี่ยวันนี้ฉันต้องมาออกกำลังกายแล้วก็เป็นวันนั้นของเดือนเนาะวันนี้ก็มาออกแต่ว่าเล่นแบบเบาๆเล่นแขนแล้วก็เดินลู่หนึ่งชั่วโมง อืมบ้านฉันหนาวอะ ฉันเบื่อฉันอิจฉาเธอรู้ไหมแล้วก็ความทรงจำมันมาเตือนฉันบอกว่าปีที่แล้วอ่ะฉันอ่ะ อยู่เชียงใหม่ ปกติฉันไปเที่ยวเชียงใหม่ทุกปีฉันจะสวนกระแสคือช่วงนี้คนกลับเข้าทำงานแล้วเธอนึกออกไหมเริ่มกลับเข้าออฟฟิศแล้วแต่ฉันมุ่งไปเชียงใหม่เลยนะจ๊ะแต่ปีที่แล้วฉันติดบนปีที่แล้วตังก็ไม่ค่อยมีนะมึงแต่ก็ดัดจริตจะไปเที่ยวค่ะดอก <laughs> ก็บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไม่รู้ใครเชื่อหรือเปล่าฉันบอกสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือฉันไปทุกปีใช่ไหมฉันบอกว่า ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชียงใหม่ถ้าแบบอยากให้ลูกไปขอให้ลูกได้งานมีเงินพอจ่ายค่าน้ำมันพอกินพอเที่ยวค่าโรงแรมอ่ะกูได้งานเลย แล้วสุดท้ายกูก็ต้องไปอืม แล้วก็ปีนี้ไม่ได้ไป ปีนี้มีงานก็เตรียมตัวเตรียมร่างกายเตรียมอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็คิดว่า ภาวนาให้มีงานจ้างมาที่เชียงใหม่ฉันอยากไปเชียงใหม่อีก ปีนี้มาชัยภูมิสิหนาวมากโอ้อยากไป ให้มีงานจ้างชัยภูมิ สาธุ สาธุ เออ ให้มีงานจ้างที่ชัยภูมิ ฉันจะไปเที่ยวบ้าง ฉันไม่เคยไปเที่ยวแคมปิ้งไปดูหมอกเหมิกอะไรกับเขาหรอกนะ แต่ฉันเห็นน้องอายถ่ายมาแล้วก็ฉันไป พอเริ่มไปทำถ่าย เอ็ม วี featuring กับทิดแอม พอไปถ่ายรูปกับทิดแอมมาค่ะ แล้วไปถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมคะ ก้อยก็ search ว่ามีที่เที่ยวอะไร เพิ่งรู้ว่าชัยภูมิแบบเป็นแลนด์มาร์คที่แบบธรรมชาติสวยมาก ทุกคนขาดีมากเลย เออ แล้วก็ฉันไปกินข้าวเส้นน่ะ ที่เป็นวุ้นเส้นต้มอ่ะ กินกับข้าว เหมือนโจ๊กอะเธอ เป็นก๋วยจั๊บอะ อร่อยมาก แต่ทางอีสานน่าจะเรียกต้มเส้นอะไรอย่างงี้เนาะ กูพูดแล้วน้ำลายย้อยอะ <chuckles> กูออกกำลังกายเยอะเกินไปแหละ กูเหนื่อยจริงๆ กูแบบหิวแล้ว บางทีนะ ห้าทุ่มเธอรู้ไหมฉันออกกำลังกายเสร็จใช่ป่ะ ฉันนั่งรอในรถท้องกูร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อก แล้วฉันน่ะเป็นโรคนิสัยเสียอย่างหนึ่ง ปีนี้มีงาน สาธุนะแปม สาธุ มารอบเมื่อกี้ยังไม่ได้พาไปเที่ยวไหนเลย ใช่ แต่ฉันดีใจตรงที่ว่าฉันได้กินกาแฟอร่อยของน้องอาย แล้วก็น้องอายก็ซื้อขนมมาฝากฉัน คือนิสัยฉัน ฉันคือของอร่อยฉันก็ชอบ ที่พักดีๆ ธรรมชาติดีๆอะไรฉันก็ชอบ แต่ที่สำคัญคือเราชอบที่เรามีมิตรดีๆอ่ะ เออ บางทีฉันไม่ได้ทำงานเลยนะเธอ ฉันไปนั่งรอ เขาก็มาให้กำลังใจฉัน แล้วฉันก็ยังไม่ได้ถ่ายงาน คือไปนั่งรอ บางคนมันก็สูญเสียพลังงาน แต่น้องเขามาหาฉัน ซื้อขนมมาให้ฉัน เออ คือในท่ามกลางที่เราทำงาน เขาอาจจะไม่ได้เห็นเรา แต่เรารู้สึกว่าเราอยู่ท่ามกลางเพื่อนที่ดีๆ พี่น้องดีๆ พลังดีๆ มันมีความสุขนะ จริง แล้วแบบฉันก็เขิน บางทีฉันก็ไม่รู้จะชวนคุยอะไรแล้ว ฉันน่ะพูดมากเวลาแค่ในโซเชียลแหละเธอ แต่ว่าเวลาเจอฉันใน ในแบบ สวัสดีค่ะ คิดถึงด้วย แล้วพอเจอ แล้วพอเจอฉันตัวจริงอ่ะ ฉันจะแบบคุยไม่ค่อยเก่งหรอกนะ ฉันจะขี้อาย อืม ฉันก็จะฟอร์มของฉันว่าฉันเป็นพี่คนโต ฉันก็คุยไม่เก่ง แต่ฉันมีความอบอุ่นอยู่ในตัว เอ้ย อบอุ่นในที่นี้แบบกอดอุ่นอะไรแบบนั้นก็ได้ คือแบบว่าใส่ใจน้องๆ เออ เป็นยังไง กินอะไรหรือยัง เดี๋ยวไปไหนจ้า ถามสารทุกข์สุขดิบ ถามถึงพ่อแม่ ถามถึงความเป็นอยู่อะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าความสามารถตัวเองตรงเนี้ยดี เป็นคนใส่ใจคนอื่น เป็นคนแบบสารทุกข์สุขดิบคนอื่น คือเป็นห่วงคนอื่นอะ แบบนั้น ไม่จริง วันนี้ <chuckles> วันนั้นพี่บานาน่าไม่มีเวลาเฉยๆ อย่าให้มีเวลา <laughs> ไม่เธอ ฉันก็ดู- ดูแลได้ตามที่เนี่ย แต่ แต่เกรงใจเขาอุตส่าห์มา ฉันก็รู้สึกแต่ข้อดีที่อย่างที่บอกแหละ สำคัญกว่าที่เที่ยวที่กินอะไรคือได้เพื่อนดีๆ มิตรดีๆนะคะ อันนี้กล้วยก็ถือว่าโชคดีของกล้วยด้วย ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ ติดตามกันเยอะๆนะ ฉันอยากให้ถึงแสนเร็วๆ แสนสาหัสแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย <chuckles> ยังไม่ครบแสนเลยเธอ ตอนแรกอ่ะ ฉันรู้สึกว่าคลิป ขอบคุณนะแปม ฉันรักเธอ แปมนี่นะ มาติปฉันหน้าเวทีเธอ ฉันนั่ง เขานั่งรถมาจากสปป.ลาวจ้า เป็นเพื่อนเป็นเสมือน เอฟ ซี เป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นแม่งทุกอย่างให้กูแล้ว นางนั่งรถมาจากสปปลาวเพื่อมาดูฉันที่คอนเสิร์ตปีใหม่จ้ะ สวัสดีจ้าไม่นอนที่เลย ไม่นอนที่ค่ะ เพิ่งเสร็จจากออกกำลังกายค่ะทุกคนขาก็เลยแบบเออได้บรรยากาศนะคะเมาท์มอยแล้วก็เดี๋ยวให้เวลาแค่สปอตไลท์ดับ ถ้าสปอตไลท์ดับคือหมดเวลาโอเค เออนี่ยืมสปอตไลท์ของที่ยิมนะที่เสาไฟชี้โดชี้เดอยู่นี้นะนะคะทุกคน เมื่อกี้คุยถึงไหนละเออเขามาหาฉันมาให้ทิปฉันหน้าเวที เป็นพี่น้องสปปลาวจ้าเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องกันตั้งตั้งนานละจ้าตั้งโดนแล้วน่ารักมาก ถึงที่นี่ค่ะเขามาร้องเพลงใช่ไหมถึงที่นี้ฉันได้ทิปพอฉันได้ทิปฉันก็เอาเบียร์ไปทำบุญฉันฉันได้ค่ารถไฟฟ้าได้ไปบริจาคเลือดเชิงสิ้นปีเธอฉันเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะเพื่อใครไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนๆก็เอาบุญมาฝากใครมาดูก็ขอให้โชคดีเลยขอให้รวยให้ปังปีนี้นะพุ่งชนแม่งทุกอย่างเลยนะพุ่งชนต้องได้ตังค์นะอุปสรรคมึงชนแม่งเลยเจ้านายด่ามึงมึงสวนเลยนะ <laughs> อันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่ดีใครมาดูฉันให้รวยเพราะฉันไปบริจาคเลือดเธอรู้ไหมฉันเพิ่มน้ำหนักมาสอง สองกิโลเนาะปกติน้ำหนักไม่ถึง <gasps> มีคนให้หน้าต่างฉันฉันมีหน้าต่างบ้านแล้วนะ ฉันมีหน้าต่างบ้านแล้ว อ๋อไม่ใช่เนาะดาวยามราตรีขอบพระคุณค่ะต่างจังหวัดแค่รับแล้วนี่เด็กเทพนอนดึกจางโอ้ย ดิช้าคนต่างจังหวัดป่านี่อากาศเย็นจังเลยนะ ฉันไม่นอนทีเธอเดี๋ยวตอนเช้านี้นะคะ สาธุกับทุกคนก่อนนะคะฉันไปบริจาคเลือดมาใช่ไหมคะสิ้นปีเอ่อสิ้นสิ้นปีแล้วเตรียมร่างกายมาตลอดเป็นปีน้ำกล้วยเพิ่มน้ำหนักขึ้นสองกิโลเพื่อที่ตัวเองถึงเกณฑ์แล้วก็กิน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 ให้เยอะๆเลยช่วงก่อนอ่ะให้ถึงสี่สิบห้าแต่ไปได้ความรู้มาใหม่ว่าทุกคนต้องให้น้ำหนักถึงสี่สิบหกนะกูก็ลุ้นกูก็เขียนโกหกเขาเนาะกูแบบว่า สี่สิบหกค่ะแต่เขาดูแล้วฉันผอมไงฉันก็ต้องชั่งน้ำหนักอีกรอบค่ะกูก็วัดดวงพอไปพอไปสี่สิบหกจุดสอง กูได้บริจาคแล้วเขาว่าต้องไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวกูบริจาคแล้วเป็นลมเออฉันก็แบบไม่ดื้อฉันก็ไปกินข้าว แต่เวลากินข้าวอย่าไปกินแบบว่าเป็นข้าวมันไก่อะไรนะฉันเคยนะเขาไม่ให้บริจาคนะมันไขมันสูงเอาแค่แบบว่ากินกะเพรากินข้าวผัดอะไรที่พอดี เดี๋ยวนะปกติไม่มีหน้าต่างบ้านหรอไม่มีเลยดีใจเห็นไหม โอ้ ได้ของขวัญอีกแล้วเธอพรุ่งนี้ฉันได้ค่าน้ำมันไปไหว้พระนะ คือฉันต้องเล่าเนี่ยมีสปปลาวคือแปมใช่ไหมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องฉันใช่ไหมหลายปีเราจากกันมาหลายปีเขาไม่ให้ทิปฉันหน้าเวทีฉันก็เลยบอกเขาเอาบุญไปฝากเขานะเธอเดี๋ยวฉันจะไปปฏิบัติธรรมแล้วส่วนมากใครที่ให้พวงมาลัยให้ขนมอะไรมาใช่ไหมคะดอกไม้เนี่ยเราจะถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างอะไรอย่างงี้เนาะถ้าแบบช่อไหนที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ย กับอีกส่วนหนึ่งก็คือตังทิปที่กล้วยได้หน้าเวทีใช่ไหมคะก็ได้ความกินอยู่อ่ะกูไม่โลกสวยกูก็ได้กินกาแฟได้ประหยัดค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันเดินไปทางไปนั่นในนี่ สองก็คือส่วนหนึ่งกล้วยเอาไปทำบุญทุกครั้งที่กล้วยมีโอกาสนะคะก็เออครั้งนั้นก็ไป ฉันก็บอกแปมเลยว่าฉันได้ไปไหว้พระเพราะเธอเลยนะฉันมีค่ารถไปบริจาค เลือดเพราะเธอเลยแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าฉันไปไหว้พระ กูจะเอ๊ะ เธอ ดูสิเพราะคนนี้ชมฉันเธอสวยจังเขาปิดไฟใส่ฉันเลยอะคุณ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาเห็นหน้าจริงกูหมดอีผี <laughs> ต่อเช้าต่อเช้าเธอเดี๋ยวฉันจะเอาบุญมาฝากนะ ต่อเช้าฉันจะไปไหว้พระแก้วมรกตแล้วก็ไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองอาจจะแบบว่าถ้าแบบไม่ร้อนมากก็อาจจะเดิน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 ไปไหว้ที่พระแม่ธรณีอีกใจนึงก็อยากไปไหว้พระแม่อุมาด้วยนะคะเพราะกล้วยรู้สึกว่าสิ้นปีกล้วยไปไหว้พระแม่อุมามาไปปฏิบัติธรรมมาไปไหว้พระแม่อุมามาแล้วรู้สึกว่า ชีวิตดีอะงานเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเออดีอะดีอะทุกคนกล้วยไปขอพรกับพระแม่อุมามาแบบ น้ำตาไหลเลยรู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่ได้กลับมาที่แม่แบบเป็นหลายปีมากแล้วแบบมาขอพรกับแม่เหมือนเราแบบเหมือนเรากลับบ้านอะแบบแม่ช่วยลูกนะอะไรอย่างเงี้ยลูกแบบ ปีหน้าต้องปังนะต้องมีเงินอะไรเงี้ยแม่ประทานงานเลยจ้ะสองงานค่ะอืมงานจ้างหนึ่งถ่ายรายการหนึ่งปังสุดค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคนขอบคุณทุกของขวัญเลยทุกคนเนี่ยภารกิจฉันเสร็จแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะฝากกดติดตามให้เราด้วยนะไว้เราแบบมีอะไรมาอัปเดตกันพรุ่งนี้นี้ก็มือถือก็เมมเต็มนะใจอยากจะถ่าย vlog แบบอารมณ์แบบว่าพรุ่งนี้ฉันไปแบบว่า <laughs> ออกไปแป๊บเดียวไฟดับแล้วเหรอใช่เขาแกล้งฉันเมื่อกี้มีคุณคนนี้เขามาเมนฉันว่าสวยจังเลยครับแล้วอยู่ดีๆก็สปอตไลท์ก็ดับใส่ฉันเลยน้องอายดูสิชีวิตน่าสงสารมาก ก็ไปหาพลังใจก็ไปทำบุญนะคะก็บอกพี่ไอว่าเออพรุ่งนี้หนูไปวัดพระแก้วนะพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ไอก็โอเคแล้วก็ คือกล้วยอ่ะชอบตรงที่ว่าเรายังได้มีอิสระได้ทำสิ่งที่รักนะคะกล้วยก็พยายามชัดเจนในความเป็นเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยไปวัดพระแม่อุมาอาจจะวันอื่นเนาะเพราะมันคนละเส้นมันต้องไปรถไฟฟ้าด้วยใส่แต่โดนปิดไฟแต่งานน่าสงสารมากชีวิตน่าสงสารดูสิทุกคนขาฝากกดติดตามด้วยนะใครมาใหม่ฝากกดติดตามด้วยอยากได้เพื่อนให้ครบหนึ่งแสนเร็วๆนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้ไม่ถึงสักทีจะแสนสาหัสแล้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> กูเนี่ยแสนสาหัสแล้วนะจ๊ะติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ อืมแต่ช่วงก่อนรู้สึก TikTok อ่ะเปิดกั้นคลิปกล้วยเยอะนะมันจะขึ้นหมื่น up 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 เป็นอย่างต่ำแต่หลังๆมันก็ลดหล่อนลงมาแต่ว่าก็ไม่ได้แบบมีหน้าที่ให้เราท้อใจเนาะมันก็ท้อใจไปแล้วแต่ปีนี้ปีใหม่ฉันไม่ท้อใจละเริ่มต้นปีฉันก็เจอเพื่อนดีๆนะคะมีเพื่อนมาจากสปป.ลาวมาให้ทิปเราให้ขวัญถุงเรา มีเพื่อนถามเออถามไถ่เป็นยังไงกันบ้างส่งเพื่อนขึ้นรถแยกย้ายคือมันมีแต่พลังดีๆอะค่ะทุกคนเขาอุดหนุนผ้าถุงเราด้วยเขาบอกว่าเขาจะซื้อกลับไปให้แม่กับพี่ๆแบบพี่น้องเนาะครอบครัวญาติๆเนาะที่สปป.ลาวเราก็แบบโอ้ดีใจมากนะคะแล้วได้สีสวยไปด้วยสีพาสเทลนะคะพี่ไออะเมื่อไหร่จะไลฟ์อ๋อฉันเชียร์นางคนติดตามนางยังไม่ครบพันเลยไง เออแล้วกล้วยอะชอบให้แกแบบพาของกินแกเป็นคนคุยเก่งนะแกเป็นคนตลกกว่ากล้วยหัวไวกว่ากล้วยจริงๆเขามีเสน่ห์มากกล้วยรู้สึกว่าถ้าคนได้รู้จักเขาอะคนจะรักเขา แต่ว่านางเป็นคนแบบไม่ชอบออกไม่ชอบออกกล้องเออแบบไม่ชอบถ่ายคอนเทนต์นางบอกว่ามันไม่เป็นตัวนางแต่ถ้าแบบให้มาแกล้งคนอื่นในไลฟ์สดคนอื่นอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยแต่พี่ก็พยายามเชียร์อยู่ก็ดีใจนะที่ถามถึงนะคะขอบคุณน้องอายนะสู้ๆนะคะคุณอานัทโอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆทุกคน ใครที่เพิ่งมาเจอกันก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะขออนุญาตลงไลฟ์เลยดีกว่าตอนนี้ยุงเริ่มมาแล้วเธอจ๋าก่อนที่ฉันจะเป็นไข้เลือดออกเนาะ <laughs> อย่าทำร้ายกันเลยนะ ไปอยู่แล้วใช่ฉันหิวมากเธอที่บ้านวันนี้มีน้ำพริกแบบหมูผัดผัดหมูสับอ่ะอ้าย ฉันไม่เคยกินรสชาตินี้แบบอร่อยที่สุดเลยแล้วอร่อยจนฉันต้องถ่ายคลิป อร่อยจนฉันต้องถ่ายคลิปเดี๋ยวฉันจะไปลงคลิปนะเธอต้องไปดูนะติดตามฉันในทุกช่องทางเดี๋ยวฉันจะลงคลิปให้ดูมันอร่อยมาก ทุกคนขาฝากกดติดตามไว้ด้วยสวัสดีปีเพนค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ใครมาดูไลฟ์สดนี้นะจ๊ะฉันขอเอาหน้ามาสู้ไฟถนนก่อน กินกาแฟตัดยางไอ้ยา ส่งกำลังใจค่ะพี่สาวตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วเนาะพี่เนาะเราหาเบียร์นะปีไหมเราเบียร์ต้องข่าวนะฉันบอกแล้วปัญหามีไว้พุ่งชนปีนี้ชนแม่งทุกอย่างเลยนะคะชนอุปสรรคชนแม่งทุกอย่างให้เราชนะทุกอย่างเลยใครคิดร้ายให้กระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนไปนะทุกคนอโหสิไม่ต้องไปเครียดแค้นเขาเนาะเราทำหน้าที่เราเป้าหมายเราหาตังค์เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวหาตังค์นะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขเท่านั้นเองจ้ะ โอเคนะ สวัสดีปีใหม่ให้ทุกคนลำลำรวยๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้าฉันไปก่อนนะเธอนะ สาธุค่ะเฮงๆปังๆเดี๋ยวตอนเช้าไปไหว้พระนะคะเดี๋ยวคอยถ่ายคลิปมาให้แล่นะถ้าว่าเมมไม่เต็มนะทุกคนแต่ใจอยากถ่ายมา ฉันได้แรงบันดาลใจใหม่แล้วฉันไปเจอใน TikTok มีคนนั่งรถไฟไปเที่ยวต่างจังหวัดเว้ยแล้วฉันไม่ได้ไป feel แบบนั้นมานานแล้วเดี๋ยววันไหนฉันจะนั่งไปหัวหินเอ่อฉันจะถ่ายคลิปแบบไปเที่ยวคนเดียวเธอฝากติดตามฉันด้วยนะจ๊ะโอเคนะฝากสนับสนุนเลย ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยขอบคุณที่ติดตามจ้าสวัสดีจ้า อุ๊ย